ไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ ก็ห้ามหยุดสวยหยุดหล่อนะคะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ fifty something นะคะ วันนี้จะมาแชร์เคล็ดลับการดูดีในวัย ห้าสิบ บวกบวกบวกนี่แหละค่ะ อย่างที่บอกนะคะ ไม่ว่าเราจะอายุเท่าไหร่นะคะ ก็ห้ามลืมที่จะดูแลตัวเองค่ะ ทั้งคุณผู้ชายแล้วก็โดยเฉพาะคุณผู้หญิงด้วยนะคะ แป๊กชอบคำกล่าวอันนึงค่ะ ได้ยินมาว่าในโลกนี้ไม่มีผู้หญิงไม่สวยหรอกค่ะ มีแต่ผู้หญิงขี้เกียจเท่านั้นเองแหละ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราลุกขึ้นมาดูแลตัวเองนะคะ มันก็จะทำให้เราสวยแล้วก็ดูดีแน่ๆเลยค่ะ แล้วการลุกขึ้นมาดูแลตัวเองเนี่ยนะคะ มันก็เป็นสัญญาณอันนึงค่ะ ที่บ่งบอกว่าเราอ่ะเป็นคนที่รักตัวเองค่ะ วันนี้ก็เลยมีเคล็ดลับ ห้า ข้อง่ายๆมาบอกกันนะคะ ข้อแรกนะคะ เขาบอกว่าให้ลงทุนกับครีมบำรุงผิวดีๆสักตัวหนึ่งค่ะ ไม่บังเอิญเลยค่ะ แป้งมีโอกาสได้เข้างานแถลงข่าวของผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งนะคะ ที่มีเอ่ออยู่ในโลกใบนี้มาเป็นเวลาร้อยกว่าปีแล้วค่ะ ชื่อผลิตภัณฑ์คือ Kiehl's นะคะ ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่มาจากอเมริกาค่ะ แล้วก็มีขายในประเทศไทยมานานแล้วเหมือนกันนะคะ ซึ่งเขาอะกำลังออก Product ตัวใหม่ที่เป็น Retinol Retinol คืออะไรล่ะคะ คือ Retinol เนี่ยนะคะ ก็คือเป็นตัวสารสำคัญที่อยู่ในครีมบำรุงผิวที่จะช่วยชะลอวัย ลดริ้วรอย ซึ่งก็ไม่ได้หมายความว่าต้องรอ ห้าสิบ แล้วถึงจะใช้ได้นะคะ ใช้ได้ตั้งแต่อายุ ยี่สิบ ขึ้นไปเลยอะค่ะ คุณสมบัติของ เอ่อ Kiehl's Retinol Skin Renewing Daily Micro Dose Serum ชื่อยาวมากเลยนะคะ ก็คือจะช่วยลดริ้วรอย ผิวกระชับขึ้นนะคะ ซึ่งเขาว่ามีการทำวิจัยกับคนที่ใช้จริงๆเนี่ยเป็นจำนวนเยอะเลย แล้วก็ผลตอบรับดีมากๆเลยค่ะ แต่ก็ได้ Product ของเขามาลองดูนะคะ ก็เดี๋ยวจะลองดูค่ะ เป็นครั้งแรกเลยที่จะใช้ Retinol เข้มข้นขนาดนี้นะคะ แล้วก็ถ้าท่านใดสนใจนะคะ ก็มีขายที่เคาน์เตอร์ Kiehl's เอ่อ ตามห้างเซ็นทรัลทุกๆสาขาเลยค่ะ สามารถไปปรึกษาเขาได้นะคะ ลองดูค่ะ และนั่นก็คือข้อที่หนึ่งนะคะ ก็คือการลงทุนกับ เอ่อ ครีมบำรุงผิวดีๆสักตัวหนึ่ง ข้อที่สองนะคะ สำหรับท่านผู้หญิงโดยเฉพาะ ลองเปลี่ยนมาทาลิปสีสดใสดูบ้าง วันนี้ก็ไม่ค่อยสดใสเท่าไหร่นะคะ วันนี้ก็ค่อนข้างแดงพอสมควร เพราะว่าเวลาที่เราอายุเยอะแล้วเนี่ยค่ะ เราก็มักจะคิดว่าเวลาที่เราทาลิปแดงเนี่ย มันก็รอดเหมือนกันนะ <laughs> ซึ่งมันก็เป็นเรื่องจริงอะค่ะ แต่ว่าถ้าวันไหนเราอยากจะดูอ่อนเยาว์ลง ดูแบบใสๆเบาๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ลองทาลิปที่เป็นอาจจะเป็นลิปกลอสสีชมพู สีนูด สีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อทำให้ดูอ่อนเยาว์ลง ก็สามารถช่วยได้ค่ะ ข้อที่สามนะคะ เรื่องอาหารค่ะ สำคัญมากๆเลย เขาแนะนำนะคะ สำหรับคนที่อายุมากขึ้นแล้วเนี่ย แนะนำอาหารอยู่สามหมู่ค่ะ ซึ่งพบมากในถั่วเหลืองค่ะ ซึ่งอันนี้จะช่วยปรับฮอร์โมนปรับสมดุลในวัยนี้นะคะ ให้ดีขึ้น อันที่สองเลยนะคะ ก็คือทานอาหารที่มีกรดโอเมก้าสามหกเก้า เพราะว่าจะช่วยฟื้นฟูสภาพผิว แล้วก็ลดการอักเสบ แล้วก็ช่วยให้ผิวเนี่ยชุ่มชื้นขึ้นค่ะ กลุ่มที่สามนะคะ ก็คือทานสารอาหารที่มี antioxidant ค่ะ ก็คือพวกกลุ่ม สตรอเบอรี่เบอร์รี่ หรือว่าชาเขียวอันนี้ค่ะ จะมีคุณสมบัติช่วยชะลอความชราด้วยค่ะ ข้อสี่นะคะ ในทุกๆตำราเลยค่ะ แนะนำข้อนี้มากๆเลยก็คือการนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอค่ะ และข้อสุดท้ายข้อห้านะคะ สำหรับท่านที่ชอบใช้น้ำหอมนะคะ เขาบอกว่าให้ลองใช้น้ำหอมที่มีกลิ่นผลไม้ค่ะ ซึ่งมันมีผลการวิจัยที่น่าสนใจมากเลยค่ะ คือในการวิจัยนี้นะคะ เขาจะให้ผู้ชายเนี่ยดมกลิ่นผู้หญิงที่ใส่น้ำหอมกลิ่นผลไม้เนี่ยค่ะ แล้วรู้ไหมคะว่าผู้ชายเนี่ยเดาอายุผู้หญิงไม่ออกเลยค่ะ แล้วก็มักจะเดาอายุอ่อนกว่าตัวจริงถึงหกปีค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากดูดูอ่อนเยาว์อยากให้มีความรู้สึกว่ากระชุ่มกระชวยก็ใช้น้ำหอมที่มีกลิ่นผลไม้ค่ะ ก็คือห้าข้อค่ะ เป็นเคล็ดลับที่ทำให้เราดูอ่อนเยาว์ขึ้นนะคะ แล้วก็ดูสดใสมากขึ้นด้วยค่ะ วันนี้แค่นี้ก่อนนะคะ จนกว่าจะพบกันใหม่ค่ะ ที่ fifty something สวัสดีค่ะ